สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในช่องครูเที่ยง and ครูอ้อน Channel นะครับวันนี้นะครับ ไม่ได้มาสอนดนตรีนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับมารีวิวนะครับอันนี้นะครับเป็น ไม้กันสั่นนะครับแบบ manual นะครับหรือว่า gimbal นะครับแบบ manual นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล่องเปล่าๆนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับสำหรับอันนี้คือ จะได้เป็นความรู้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากได้ไม้กันสั่นแต่ว่า เรา ยังไม่อยากซื้อรุ่นที่มันแพงๆนะครับเป็นพันนะครับเราซื้อในราคาหลักร้อยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว หลายๆท่านนะครับก็รีวิวไว้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้จะมารีวิวในสไตล์ของครูเที่ยงนะครับ ประกอบยังไงเนาะวันนี้ <laughs> อันนี้นะครับมันก็จะมีนะครับตอนนี้ออกมามีอยู่ประมาณ3ส่วนนะครับส่วนแรกนะครับเป็นด้ามจับแน่นอนอันนี้น่าจะเป็นด้ามจับชัวร์ๆนะครับตัวนี้ ชิ้นที่1ผ่านไปนะครับ ชิ้นที่2อันนี้รู้จักนะครับอันนี้คือได้เป็นที่หนีบโทรศัพท์นะครับอันนี้รู้จักนะครับ อันนี้ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่มี คู่มืออะไรทั้งสิ้นนะครับเอาละนะครับ นะครับเราก็มาเสี่ยงดวงกันนะครับตอนนี้ยังไงเนาะบ่ะนี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวันนี้จะรีวิวนะครับจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราใส่ระหว่างใช้ที่ใช้ไม้กันสั่นแบบแมนนวลกับไม่ใส่นะครับเราเดี๋ยววันนี้จะมาเดินมาวิ่งนะครับให้ดูนะครับว่ามันจะกันสั่นได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงนะครับเป็น เพื่อเป็น ในส่วนของอันนี้เป็นลูกตุ้มนะครับหนักนะครับ3ลูกนะครับ อันนี้น่าจะปรับนะครับถอดตัวนี้ออก ปั๊บนี่ เคยเห็นแล้วนะครับอยู่ใน YouTube นะครับมีหลายท่านทำไว้แล้วนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ นี่ ปั๊บอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับ นี่ไม้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็จะหมุนเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปั๊บ นี่ครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ส่วนนะครับมันยัง กงแงงกงแงงอยู่นะครับตอนนี้ เราจะเพิ่มนี้เข้าไปนะครับเอาลูกลองอันเดียวก่อนนะครับ เขาบอกว่าโทรศัพท์ถ้า มันไม่หนักมากนะครับเขาบอกว่าให้ใส่ลูกเดียวก็พอหรือ2ลูกนะครับลอง2ลูกก่อนนะครับ แล้วก็ขันนี้เข้าไปนะครับแต่ถ้า พวกเป็นกล้องนะครับกล้อง DSLR หรือว่าอะไรนี้เราก็ต้อง ใส่อาจจะหนักหน่อยนะครับ เฉพาะไม้ก็หนักแล้วนะครับตอนนี้ เรายังไม่ได้จับไม่ได้เอาโทรศัพท์ใส่เลยนะครับ นี่เขาว่าประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะไปยังไงต่อนะครับเราก็จะมี เขาเรียกว่าที่หนีบโทรศัพท์นะครับนี่ท่านไหนที่เป็นสายเซลฟี่นะครับสาย โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ หลายๆท่านก็มา มีความ เขาเรียกว่า เป็นอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ นี่นะครับ สำหรับครูเที่ยงนะครับที่ เจอปัญหาในการถ่ายวิดีโอก็คือมันสั่นนะครับ มันจะสั่นมากนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ครูเที่ยงไม่มีการสั่นนะครับนี่นะครับนี่แหละ เดี๋ยวครูเที่ยงจะลองนะครับทดสอบนะครับโทรศัพท์มันต้องเอาเคสออกก่อนนะครับ ถ้าไม่เอาเคสออกมันก็จะ ใส่ไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองนะครับเราอันนี้ตอนนี้เรามาตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ศูนย์มันเกิดจากอะไรครับตอนนี้ มันน่าจะเกิดจาก เราต้องปรับตัวนี้ นะครับ นี่ตอนนี้มันยังไม่ได้ศูนย์เพราะมันหน้ามันทิ่มลงไปนะครับเราต้องให้มันอยู่ลักษณะแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นอิสระนะครับเป็นอิสระเราลองถอยๆมาดู ลองดู ตอนนี้ก็เป็นในช่วงของ ลองผิดลองถูกนะครับไม่มีคู่มือมาให้นะครับ เราก็ เดี๋ยววันนี้จะลองถ่ายนะครับวันนี้จะมี มาลองถ่ายว่าการวิ่งเป็นยังไงนะครับมันทำไมมันเอียงนะครับเหตุที่มันเอียงเพราะอะไรครับ เพราะอะไรเอ่ยเพราะกล้องมันเอียงหรือเปล่า อันนี้เป็นเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่าท่านที่เคยใช้มาแล้วอาจจะนี่ครับเราจะ นะครับ ชืด นะครับ ไม่รู้ว่าจะกันสั่นได้แค่ไหน <laughs> นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับเดี๋ยว อันนี้มัน ได้ไหมครับ ชืด นี่เรามาลองดูกันเลยนะครับว่าแล้วเปรียบเทียบนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ ไม้กันสั่นหรือเปล่า <laughs> วันนี้ เราก็จะมี เห็นไหมครับสังเกตว่า มือนะครับมือเราเอียงนะครับแต่ว่ากล้องไม่เอียงนะครับ มือเราเอียงแต่ว่ากล้องไม่เอียง เดี๋ยวเราลองขยับอีกนิดนึงมันยังถ้ามันหน้ามันคว่ำนี่เรา ต้องปรับไปยังไงครับ หน้ามันคว่ำนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองดูกันเลยนะครับ อันนี้เราจะถ่ายแบบอันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับ วิ่งครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการ ทิศนะครับโดยใช้ไม้กันสั่นนะครับ นะครับ ก็ ที่ดูนะครับก็ ประมาณนึงนะครับ เอาเราจะวิ่งนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับไปทดสอบนะครับ ก็ สังเกตว่านะครับการสั่นเนี่ยนะครับก็จะได้ในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่า คนที่ใช้นะครับต้องมีความเข้าใจนะครับ เขาเรียกว่าต้องเข้าใจการทำงานของมันด้วยนะครับ เราสามารถจับแบบนี้นะครับ นะครับข้อดีนะครับ แต่ข้อก็จะมีน้ำหนักนะครับในเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวนะครับไม้กันสั่นนะครับก็เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับผู้ที่เริ่มต้น ในการทำคลิปวิดีโอนะครับในการทำคลิปวิดีโอที่ อาจจะยังไม่ต้องลงทุนมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก นะครับ ก็ดูเปรียบเทียบเอานะครับในคลิปนะครับที่ครูเที่ยงทำให้ดูนะครับ ก็ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับก็ลองดูนะครับท่านไหนที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ หาดูได้นะครับใน Lazada นะครับหรือว่า ใน Shopee นะครับที่เป็นการซื้อขายออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ครูเที่ยงก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ